สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมา เข้าสายนะครับ พี แอล เอ้ยเข้าสายเข้าหัวสายนะครับ PL สองห้าเก้า นะครับ PL สองห้าเก้า นะครับ PL สองห้าเก้า เป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับสาย RG หนึ่งสี่สอง นะครับ หรือว่าพวกตระกูลสายเส้นเล็กๆเนี่ย RG ห้าแปด นะครับ RG หนึ่งสี่สอง RG สี่ร้อย นะครับ นะครับผมจะมาเข้าสายจากตัวนี้นะครับเนี่ย สายที่ผมนำมาสาธิตวันนี้ก็เป็นสาย RG หนึ่งสี่สอง PUR นะครับเป็นสาย เทฟลอนนะครับ พี ที เอฟ อี นะครับ ที่หลายๆท่านเรียกว่าสายดูป๋องดูป๋องนะครับ <laughs> สายดูป๋องนะครับแต่ว่า มันเป็นสาย พี ที เอฟ บี นะครับคือสายเทฟลอนนะครับ สายเทฟลอนยังไงก็คือตัว dielectric มันนะครับเป็น พี ที เอฟ อี นะครับ dielectric ก็คือตัว ตัว ขาวๆเนี่ยนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ยนะครับเป็น พี ที เอฟ อี นะครับทนความร้อนสูงนะครับ โอเคนะครับหัว PL สองห้าเก้า นะครับ จากร้าน เอ อาร์ Transmission นะครับ นะครับเป็นหัวรุ่นนี้นะครับก็จะมีปลอกเล็กฝั่งท้ายนะครับ ปลอกเล็กฝั่งท้าย นะครับสำหรับสำหรับใส่พวก RG ห้าแปด นะครับ RG ห้าแปด นะครับ ตัวขั้วก็เป็นขั้ว ชุบเงินมานะครับ เป็นขั้วชุบเงินนะครับ inner ชุบเงินตัวถังชุบเงินนะครับ ส่วนตัว ปลอกตัว ขั้วตัวหมุนเนี่ยนะครับ <coughs> เป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองชุบ ซิงค์นะครับชุบซิงค์เงามานะครับ เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวจะยาวนะครับ เดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวเรามาดู ก่อนว่า เราจะทำอะไรสายเส้นนี้นะครับผมนั่งทิมนะครับ นั่งทิมเมื่อคืนเนี่ยผมลองนั่งทิมเล่นนะครับ ทิมเอาความถี่ สองร้อยสี่สิบห้า เมกนะครับ เครื่องแดงนะครับของเครื่องแดงนะครับความยาวก็ เกือบเกือบห้าเมตรนะครับหลุดห้าเมตรหน่อยนึงนะครับนั่งทิมเอานะครับ ก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้เฉพาะเครื่องแดงนะครับคือใช้ได้ทุกทุกย่านนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับไปจนถึง นู่นแหละครับผม test อ่า span เมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ span ตั้งความถี่สตาร์ทที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว stop อยู่ที่หนึ่ง สองร้อยหกสิบเมกนะครับ ก็ หนึ่งจุดศูนย์ ตลอดย่านนะครับเจ้าตัวนี้แต่ว่าลงดีที่สุดอยู่ที่ สองสี่ห้านะครับความถี่สองสี่ห้า หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับนะครับผมโพสต์รูปไว้ใน Facebook อยู่นะครับลองเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำนะครับแต่ผมตัดสายเนี่ยนะครับสายที่ผมเนี่ย ผมตัดเกินมานะครับผมตัด lambda ของสองสี่ห้ามานะครับ แต่ว่ามันมันลงไม่สวยนะครับมันลงไม่สวยนะครับมันลงอยู่นะลง หนึ่งจุดศูนย์ อยู่แต่มัน หนึ่งจุดศูนย์แปด หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ ทีนี้รูปคลื่นมันไปโด่งตรงความถี่สองสี่ห้ามันชอบโด่งนะครับโด่งขึ้นไป มันไม่ลง curve มันไม่ลงมานะครับตามรูปคลื่นไซน์ของ lambda นะครับของความถี่นะครับ <coughs> ผมก็เลยนั่งตัด trim นะครับ trim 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 ไปเรื่อยๆครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ตัดทิ้งเยอะเลยนะครับอันนี้แค่อันนี้แค่เศษน้อยๆนะครับที่ผมนั่ง trim เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ตัด trim ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเศษที่ trim นะครับ ก็ไอตัวเส้นยาวก็มีนะครับผมตัดทิ้งไปแล้วนะครับเป็นประมาณเส้นละห้าเซนนะครับ พวกนี้ก็เหลือเส้นละนิดละหน่อยผมก็ตัด trim ไปเรื่อยๆ <laughs> จนลงจนลงตามรูปที่ผมโพสใน Facebook นะครับลองเข้าไปดูในเพจช่างหลิวคนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเข้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเข้าหัว พี แอล ให้ดูก่อนนะครับ โอเค นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องนำหัวตัวนี้ของเรานะครับเนี่ย หัวเจ้าไอ้ ปลอกท้ายเนี่ยของ พี แอล สองห้าเก้า เนี่ยนะครับ คือผมจะทำทุกวันนี้ผมจะทำอย่างนี้นะผมจะทำแบบหมุนอัดเข้าไปแน่นๆแล้วก็บัดกรี inner นะครับ ผมจะไม่บัดกรีตรงนี้นะครับเวลาเวลาผมขายสายไปผมจะไม่บัดกรีตรงนี้นะครับเผื่อลูกค้าจะไปเดินในรถอย่างนี้นะครับก็สามารถบัดกรีตรง inner แล้วเคาะตะกั่ว ออกนะครับ ให้ inner มันลอยนะครับแล้วก็สามารถหมุนออกแล้วก็ไปเดิน ในรถได้เลยนะครับเวลาประกอบเข้าก็แค่ อัดเข้าให้แน่นนะครับแล้วก็บัดกรี inner นะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากแข็งแรงกว่านั้นก็บัดกรีตรงนี้นะครับบัดกรีถมตะกั่วลงไป แค่นี้จบนะครับไม่ต้องห่วงว่าตัว ตัวสายมันจะละลายนะครับสายมันไม่ละลายนะครับเพราะว่าตัว ไอ้เจ้า พี ที เอฟ บี อ่ะมันมันทนความร้อนนะครับทนความร้อนอันนี้เศษ เศษที่ผมเหลาออกมาจากอันนี้นะครับ ลองเอาไฟแช็กเผาก็ไม่ละลายนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับการเข้าก็เข้าง่ายๆนะครับ ง่ายๆเครื่องมือพื้นบ้านนะครับคัตเตอร์คีมตัดคัตเตอร์นะครับคีมตัดคัตเตอร์ตะไบนะครับ นะครับคัตเตอร์คีมหนีบคีมตัดนะครับ ขาดไม่ได้คือตะไบนะครับตะไบ กรรไกรนะครับถ้ามีหรือว่าเป็นคีม คีมตัดแบบนี้นะครับเล็กๆเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องเอาตัวนี้ ไปตะไบก่อนนะครับเพื่อที่จะ ไปตะไบเอาซิงค์ที่เขาเคลือบเนี่ยครับที่เขาชุบออกนะครับให้เห็นเฉพาะทองเหลืองนะครับเวลาเราบัดกรีถึงจะได้ติดง่ายนะครับมันจะไม่หลุดนะครับ ผมก็จะตะไบนะครับ โอเค อันนี้คือ ลบตะเข็บด้านในนะครับ อันนี้คมจริงๆนะครับเนี่ยไอ อะไรเนี่ยปากคีบสแตนเลสเนี่ยนะครับ ของอะไรไม่รู้นะครับผมสั่งมาลองใช้ดูนะครับ ขอบก็คมมากนะครับเอาไว้กรีดด้านในเนี่ยแบบ เกลี้ยงเกลาเหลือเกินนะครับ นะครับเรียบร้อยครับนะครับตะไบนะครับให้เห็นทองเหลืองนะครับ นะครับไม่เห็นทองเหลือง แล้วก็สวมเข้าไปนะครับสวมเข้าไปมันจะพอดีนะครับ โอเคแล้วก็ นำหัวมาวัดนะครับเนี่ย inner เสมอปลายสายเลยนะครับ ท้ายก็ลักษณะที่เราหมุนสวมเข้าไปนะครับ นะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะถึงไหมมันเหลือมันจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องปอกอีกชั้นหนึ่งอยู่นะครับมันจะเหลืออยู่นิดนึงให้เราได้ตัดอยู่นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคแล้ว mark นะครับเนี่ย mark ไว้นะครับ รูดปอกลงมานะครับ คัตเตอร์ตัดนะครับเอา shield ออกนะครับให้เหลือเฉพาะตัว dielectric นะครับ สาย โอ้โห แมงกระบือน้อยนะครับเสียงดังเลย เจ้าตัวสาย RG หนึ่งสี่สอง PUR เนี่ยจะค่อนข้างนิ่มนะครับนิ่มอ่อนนะครับ ความอ่อนความให้ตัวก็ เกือบเท่า RG ห้าแปด เลยนะครับเกือบเท่าเลยนะครับเพราะว่าอ่อนมากนะครับอ่อนนะครับอ่อนแบบสบายๆมันจะไม่แข็งเหมือน เหมือน RG หนึ่งสี่สอง ธรรมดาตัวสีน้ำตาลนะครับหรือว่า RG สี่ร้อย นะครับ ไอตัว PUR นี่จะอ่อนนะครับอ่อนมากนะครับอ่อนแบบ เอาไปใช้ทำสาย jumper สำหรับทดสอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าทำสายหลังเครื่อง ทำสายจัมอะไรสายคูอะไรที่เรียกกันนะครับก็โอเคนะครับใช้ได้ดีนะครับอัตราการร้อนก็น้อยนะครับ ทนความร้อนสูงนะครับ ค่า Velo นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าตัวคูณเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับสำหรับสาย RG หนึ่งสี่สอง PUR นะครับ สายที่เป็น พี ที เอฟ อี แบบนี้นะครับก็ตัวคูณจะเท่ากันนะครับตัวคูณจะเท่ากันก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมผมพูดอะไรเมื่อกี้นี้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเพราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับตัวคูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ โอเค อ่าเรียบร้อยนะครับเราก็ ปอกนิดนึงนะครับ ประมาณสองมิลนะครับ ประมาณสองมิลนะครับอ่า เอาเฉพาะไอ้เปลือกเนี่ยเอาเฉพาะแจ็คเก็ตเขาออกนะครับแจ็คเก็ตสีน้ำเงินเนี่ย หรือถ้าเป็น สาย ธรรมดาก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเราก็เอาเอาเอาเจ้าตัวสายออกนะครับ เปลือกสายอะ ที่เขาเรียกว่าแจ็คเก็ตเนี่ยนะครับออกนะครับ นะครับ ออกลักษณะนี้นะครับเนี่ย ก็จะเห็นชีเงินสองชั้นนะครับ ที่เขาถักกันอยู่นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาครับ แล้วกดไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยลงไปนะครับ ตัวชีนเนี่ยลงไปนะครับ ให้เขาบานออกมานะครับ บานออกมานะครับ บานออกมา จนรอบเลยนะครับ บานจนรอบเลยนะครับ ทำง่ายๆครับทำง่ายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ แต่ขอให้มันสวยๆหน่อย <laughs> ให้ดูดีมีชาติตระกูลหน่อยนะครับผม นะครับนะครับ บานออกมาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย นะครับ ทุกวันนี้ผมใช้ GoPro ถ่ายนะครับ เนื่องจากกล้อง กล้องใหญ่แบตหมดเร็วมากนะครับ นะครับก็เลยเอา GoPro มาถ่ายนะครับ มันอาจจะไม่ชัดเหมือนตัวกล้องใหญ่นะครับ บานออกอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะมีตะเข็บล้นๆออกมาหน่อยนึงนิดนึงนะครับ เราอยากให้สวยเราก็ใช้ครีมนะครับ เนี่ย นะครับ หรือท่านจะถมตะกั่วก่อนแล้วมามาตัดก็ได้นะครับ แต่ถ้า ไม่ตัดก็เอาตะไบนะครับ เนี่ยบัดกรีเสร็จก็เอาตะไบถูถูถูนะครับ ให้เขามนสวยงาม แต่ถ้า อยากบัดกรีแล้วไม่ค่อยไม่อยากไม่อยากมาตะไบก็ใช้กรรไกรครับ ค่อยๆเล็มออกนะครับ นะครับ ครับเล็มออกนะครับ มันก็จะ สังเกตดูว่ามันจะเสมอนะครับ ถ้ากรรไกรเล็มมันจะเสมอกับตัวปลอกเลยนะครับ เสมอเลย แต่ ผมจะทำแค่นี้ก่อน ผมจะบัดกรีเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะใบตะไบถูให้ดูอีกนะครับ ทั้งสองแบบเลยนะครับ แล้วก็ นำ นะครับ มาบัดกรีนะครับ มาบัดกรีนะครับ บัดกรีนะครับ ก็รูดให้ติดนะครับ ถ้ามีแท่นคีบก็ใช้แท่นคีบนะครับ โอเค แล้วก็นำตะกั่วมานะครับ ตะกั่วก็เป็นตะกั่วผสมเงินนะครับ ผมนิยมใช้ตะกั่วผสมเงิน เพราะว่าการนำสัญญาณอะไรก็จะดีกว่านะครับ กดเร่งความร้อนให้สูงๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวปลอก ปลอกท้ายเราเนี่ยนะครับ ต้องการความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าสาย RG หนึ่งสี่สอง PUR เนี่ยหรือว่าสายที่เป็นเทฟลอนเนี่ยที่เป็น พี ที เอฟ อี นะครับมันจะละลายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะมันไม่ละลายนะครับ เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยไม่ละลายนะไม่เหมือนกับ RG ห้าแปด นะครับ ถ้า RG ห้าแปด เอาหัวแรงจี้หน่อยเดียวก็เปื่อยหมดแล้วเพราะมันเป็น พี วี ซี นะครับ อันนี้เร่งความร้อนได้เลยครับนะครับ เร่งความร้อนให้สูงเลยนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะให้เย็นนะครับ ทิ้งสักพักหนึ่งให้เย็นนะครับ อันนี้ก็มีผมมีงานที่ค้างอยู่ก็คือประกอบสายตัวนี้ เหลืออีกสี่เส้นนะครับ ประกอบไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับ พอดีผมเพิ่งออกไป ข้างนอกข้างนอกมานะครับ กับอีกชุดหนึ่งก็คือสายนะครับ เพื่อนสมาชิกสั่งมา เป็นสายจ้ำหลังเครื่อง เอส วี อาร์ นะครับ สองเส้น แล้วก็สายจ้ำ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ หัวท้าย พี แอล ก็อีกหนึ่งเส้นเป็นสามเส้นนะครับ เส้นละหนึ่งส่วนสองแลมด้านะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดเข้านะครับ เพื่อนสมาชิกโทรมาทวงแล้ว เมื่อบ่ายนี้นะครับ โอเค ไหนดูซิ แปรงสีฟันฉันไปไหน โต๊ะก็รกมากนะครับตรงนี้เนื่องจากว่างานมัน กองเต็มเลยครับ งานเคลียร์ไม่ออกเลยนะครับ ทั้งตัว งานหลักนะครับ ก็มีนะครับ งานรองก็มีนะครับ แต่ว่างานหลักจริงๆ คือตรวจสถานีวิทยุนะครับ ช่วงนี้ก็โดน เขาให้หยุดงานโควิดนะครับ ไม่ให้ตรวจนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ นะครับ ถ้าถ้าไม่ตัดเนี่ยไอ้ฝั่งที่ตัดเนี่ยนะครับ ฝั่งที่เอากรรไกรตัดมันจะเรียบสวยงามนะครับ แต่ถ้าฝั่งที่ไม่ตัดมันก็จะมีตะเข็บโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็สามารถใช้คีมเล็มออกได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่สวยงามเหมือนกับตะไบนะครับ ใช้ตะไบจะสวยกว่านะครับ ผมก็จะหนีบตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะใช้ตะไบนะครับ จะเห็นกันไหมเอ่ยนะครับ น่าจะเห็นนะ นะครับ ตะไบนะครับ ตะไบไปเลยนะครับ คือบัตรเกลียมันมันติดอยู่แล้วนะครับ ติดแน่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดนะครับ แน่นแน่ๆนะครับ ผมลองกระชากลองดึงแล้วไม่หลุดนะครับ ก็ตะไบให้กลมนะครับ ต้องทำให้สวยนะครับ ถ้าทำไม่สวยก็จะถามหาช่างนะครับ นะครับ อ่า ตะไบเรียบร้อยนะครับ กลมดิกนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดครับทีนี้ นะครับ ทำความสะอาดผมก็จะใช้ทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์ ทินเนอร์ตาหอระฆังหอนาฬิกานะครับ โอ้สวยจังเลยนะครับ พอมันสะอาดแล้วมันจะสวยนะครับ ป้องกันการเกิด passive intermod ด้วยนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ทีนี้นะครับ มี trick อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราเราสวมเข้าไปมันจะสวมไม่ได้นะครับ เพราะว่ารูรู inner เนี่ยมันเล็กนะครับ นะครับ เราก็จะตัดกันใช่ไหมครับ ตัดตรงนี้เนี่ยแล้วก็เอาเอาตัว พี ที เอฟ อี ที่ออกแล้วจะเหลือ inner แค่เส้นเล็กๆใช่ไหมครับ ทีนี้ปัญหาของการที่ลูกค้าเอาไปใช้ก็คือ ถ้าเกิดว่าถอดออกนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปใหม่แล้วบัดกรีถมตะกั่วลงไป ตะกั่วก็จะไหลย้อนมาตามเนี่ยนะครับ จนมันมันมันมาอาจจะเกิดการช็อตได้นะครับ ระหว่าง inner กับ ground เนี่ยนะครับ นะครับ ผมก็เลยทำ ผมก็เลยปอกตัวนี้เนี่ยเหลาออกนะครับ เหลาออกให้ให้เล็กลงอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าไปในรูนี้ได้นะครับเนี่ยเข้าไปในรูนี้ได้ เวลาเราถมตะกั่วก็ มันจะติดเฉพาะ inner ที่เรา ตัดนะครับ ตรงเอตรงตรง พี ที เอฟ อี ที่เราตัดทิ้งออกไป มันก็เหลือรอยเชื่อมอยู่ประมาณแค่ห้ามิลแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะ แข็งแรงแล้วก็ตะกั่วไม่ไหลย้อนมาช็อตกันด้วยนะครับ นะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะถึงไม่ถึงนะครับ บัดกรีแค่ห้ามิลนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ หรือใครไม่มั่นใจก็เอาหนึ่งเซนก็ได้นะครับ โอเค ผมจะเหลานะครับ ทีนี้ ผมจะเหลาไว้ตัวนี้นะครับ คัตเตอร์จะยาวหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยคมละ มันจะคมอยู่ช่วงนี้นะครับ นะครับ ผมก็จะเหลาเข้ามานะครับ บางๆนะครับ ค่อยๆเล็มออกนะครับ นะครับ จน จนรอบนะครับ ผมจนจน ตัว พี ที เอฟ อี เนี่ย จนจนเขาสามารถ สอดเข้าไปในตัว inner ได้นะครับ นะครับ แต่อย่า ลึกมากนะครับ ถ้าบางมากนะครับ ก็คือถ้าลงคัตเตอร์แรงนะครับ มันก็จะเข้าไปลึก มันก็จะกิน กินตัว พี ที เอฟ อี นะมันก็จะไปถึง inner นะครับ มันก็จะส่งผลกับว่า มันจะเล็กเกินไปนะครับ มันจะไม่สามารถกั้นไอ้เจ้าตะกั่วเวลาเราหยอดเข้าไปได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดนะครับ ตัดเศษออกนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เหลาขึ้นนะครับ นะครับ เหมือนกับเหลาตอกนะครับ เหลาไม้นะครับ เหลาตอกเหลาไม้ ทำจน ประกอบเข้าไปในรูได้นะครับโอเค อ่ามาวัดนะครับว่าเราจะหมุนเนี่ยหมุนเข้าไปชนเลยนะครับเราก็วัดเลยครับ เห็นไหมครับมันจะมีเศษที่มันโผล่ ที่ผมบอกทีแรกว่ามันมันจะโผล่มานิดนึงเราต้องตัดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยมันเกินเห็นไหมครับนิดเดียวนะครับ เราต้องการเข้าไปหนึ่งเซนใช่ไหมเราต้องการบัดกรีหนึ่งเซนเราก็ตัด นะครับนับจากเนี่ยลงไปหนึ่งเซนอย่างเงี้ยเราก็ถมตะกั่วลงไปหนึ่งเซนตะกั่วมันก็จะไม่ไหลย้อนเข้ามาด้านในนะครับมันก็จะอยู่แค่ตรงที่เราตัดแค่นี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณกลางเอานะครับ เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดปลายออกส่วนที่มันเกินนะครับ พอดีไหมเอ่ยนะครับมันพอดีเกินไปนะครับเล็มเอาอีกหน่อยนึง อ่านะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับก็คือ ไอ้ตัวนี้สามารถสวมเข้าไปได้นะครับดูนะครับเนี่ยมันสวมเข้าไปได้นะครับปกติมันจะสวมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว พี ที เอฟ อี เนี่ยมันใหญ่มันใหญ่กว่ารูครับ นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าปลายปลายของขั้ว connector มันยังมีนะครับเนี่ย inner มันโผล่มาหน่อยนึงนะครับเราก็สามารถถมตะกั่วลงไปได้โดยที่มันไม่ไหลย้อนกลับเข้ามาข้างใน นะเพราะถ้ามันไหลลงมาข้างในลึกๆมันจะทำให้ inner ground มันช็อตกันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะอัดล็อกให้แน่นนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมสวมปลอกตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ <laughs> อ้าวโอเค ผมก็จะใช้ คอมม้า นะครับ แล้วก็เจ้าตัวครีมนะครับ จับต้องเวลาจับต้องจับให้แน่นนะครับอย่าให้ มันรูดนะครับเพราะถ้ารูดแล้วมันจะไม่สวยนะครับ มันจะเป็นรอยตรงขั้วนะครับ อ่าเรียบร้อยครับสวยงาม แน่นนะครับมือหมุนไม่ออกนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาบัดกรี inner นะครับ มาบัดกรี inner บัดกรี inner ก็ถมตะกั่วลงไปเลยนะครับมันจะไม่ไหลย้อนกลับเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้ปอกถึงด้านในใช่ไหมเราปอกแค่ หนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนให้เหลือปลายไว้แค่หนึ่ง หนึ่งเซนนะครับ มันก็จะอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับมันจะไม่ไหลเข้าไปข้างในเพราะว่าเรามี เจ้าตัวเทฟลอนกั้นไว้อยู่นะครับ นะครับเราก็หยอดตะกั่วลงไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับติดแน่ๆครับ เพราะว่าขั้วมันเป็นขั้วเงินนะครับตัวนี้นะครับขั้วมันเป็นขั้วเงินแล้วก็ตัว สายนำเราก็เป็นชุบเงินมานะครับสายนำชุบเงินนะครับชีนกาวสองชั้นชุบเงินมานะครับ อย่าถมลงไปเลยครับ พยายามอย่าให้มันล้นนะครับ ถ้าล้นออกมาจะไหลออกมาข้างนอกนะครับ เพราะเวลาเราสวม สวมเข้ากับเจ้าตัวเนี่ย ตัวเมียมันจะเข้าลำบากนะครับ มันจะเข้าลำบากนิดนึงนะครับ เอาเศษผ้านะครับ ชุบ ทินเนอร์นะครับ ทำความสะอาด ตรง inner ที่เราบัดกรีนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ สายติ่งหลิง สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ก็เวลาออกก็บัดกรีเคาะตะกั่วออกนะครับ แล้วก็หมุนออกเลยนะครับ หมุนได้นะครับ เวลาเอาเข้าก็หมุนดัดให้แน่นแล้วก็บัดกรี หรือถ้าไม่สบายใจก็บัดกรีตรงนี้อีกได้นะครับ มันบัดกรีได้นะครับ เพราะมันเป็นเงินครับ ถ้ากลัวไม่ติดก็ ตะไบนะครับ ตะไบก่อนนะครับ ถ้าคั่วใครไม่เป็นคั่วเงินก็ไปตะไบก่อนนะครับ ให้เห็นเนื้อทองเหลือง เวลาเราบัดกรีมันก็จะติดง่ายนะครับ อาจจะใช้ความร้อนสูงนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ วิธีเข้าหัว PL สองห้าเก้า นะครับ สำหรับสาย RG ห้าแปด หรือว่า RG หนึ่งสี่สอง RG สี่ร้อย นะครับ นำไปใช้งานได้นะครับ เวลาสวมเข้านะครับ ก็สวมง่ายๆนะครับ หมุนล็อกนะครับ สบายๆ ตามสไตล์ช่างหลิวนะครับ เครื่องมือบ้านๆนะครับ ลองไปลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับการเข้า สาย พี แอล การเข้าหัวสาย PL สองห้าเก้า นะครับสำหรับสาย RG ห้าแปด RG หนึ่งสี่สอง หรือว่า RG สี่ร้อย นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ